วีจิบอกมือบอกมือให้แฟนๆหน่อย อันแน่เก่งมากค่ะ ไหนอะลูก บอลบอล พะเยา เออ นะครับนานๆมาทักทายแฟนๆทีนะครับ เตะอีกแล้วนี่ นี่ นี่โอ้โห แม่บอลไทยจะได้ไปบอลโลกไหมเนี่ย <laughs> ต้องเป็นบอลหญิงนะ เอ้า โอเค อ๋อ เตะ เอ้าชุดนี่โอ้โห เท้าซ้ายเหมือนเมสซี่นะลูก ไปมุดอะไรเนี่ย มีแต่ของเล่นครับดูนี่ ครับผมดู ครับ คลังแสง คลังแสงของเขาครับ จาก คุณพี่คุณน้าคุณอาคุณป้าทั้งหลาย นะฮะ ที่ อยู่ในวงการส่งของเล่นมานะครับเยอะแยะมากมาย ว่าไงคะ นี่ครับ ไม่รู้โอ้โหอันนี้เยอะแยะ ครับผม รถ โอ้โห ยังไงเนี่ยลูก ฮะ <laughs> ทำไมอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่ออกมานี่ออกมาเดี๋ยวหัวโขกพี่จีขา ไปไหนลูก อ้าวเข้ากระโจมอ้าว เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนคะ พี่จีจ๋า จ้าเอ๋ เฮ้ ไม่ให้ใครเห็นไม่ให้ใครเห็น นี่มานี่ นี่ มาทักทายพี่ๆเขาหน่อยนี่ส่งจุ๊บดิส่งจุ๊บ นี่ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บหน่อย อือหือ ออกมาข้างนอกมาลูกมา มา โอ้โหเตะบอลมาก่อนนี่ อือหือ อันแน่ บอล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  เตะบอลเตะบอล เตะบอล เตะบอลอือหือ นี่เอ้า อ่าเดี๋ยวพาวีจิไปทานข้าว วีจิมัมมัมก่อนลูกมัมมัมนะไปมัมมัมเติมพลัง เติมพลังเช้าละเติมพลัง เดี๋ยวไปทานครัวซองก่อนนะลูกไป ทานครัวซองนะ เอาอีกละมุดบ้านอีกแล้วอ้าวดูสิ อืม วีจิอยู่ไหนนะเอ๊ะป๊าป๊าหาไม่เอ็นแน่ วีจิอยู่ไหนนะ วีจิอยู่ไหนนะ แน่ เอ๊ะวีจิอยู่ไหนนะป๊าป๊ามองไม่เห็นเลยอ่ะวีจิอยู่ไหนคะ วีจิอยู่ไหนคะลูกลูกสาวเอ๊ะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนอะวีจิอยู่ไหนป๊าป๊ามองไม่เห็นเลยอะวีจิ วีจิอยู่ไหนคะ วีจิอยู่ไหนคะวีจิวีจิวีจิออกมาทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ วีจิมา Good morning everybody หน่อยเร็วแฟนๆ วีจิขานี่แน่ โอ้ย เอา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 เดี๋ยวบ้านพังลูก เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆค่ะเอาดีๆวีจิขา ห้าสี่สามสอง action ออกมาเร็ว ห้าสี่
ยู
ห้า
ยูได้ ยู
ห้านี่แน่อยู่นี่
ยู ยู
ตบมือตบมือขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจให้วีจิหน่อยค่ะนี่ อ่ะวีจิวีจิเอาป๊าป๊านับห้าสี่สามสองวีจิ ห้าสี่สามสองวีจิออกมาค่ะ ออกมา วีจิ วีจิตามคิวนะลูก ห้าสี่ สามสองวิ เนี่ยออกมาเนี่ยออกมาดิห้า ห้าสี่สามสองนี่แน่
อาหมู อาหมู
เอาหมู เอาหมูเหรอคะ
อาหมี
เอาหมีเอาหมีด้วย ตอนเช้าปลาให้หนูกินปลานะลูก อ่ะ นี่อ่ะโอเคมานี่มา bye bye แฟนคลับก่อน เอาหมูมานี่เอาหมูมานี่ นี่นี่นี่หนูมีกระปุกออมสินด้วยดู หยอดกระปุกทุกวันนะลูกรู้จักเก็บออมนะ เห็นไหมไหนวิจิโชว์กระปุกหน่อยนะคะกระปุกรูปอะไร นี่เออเอาตังใส่
ไอไอไอนะ
นี่อันนี้กระปุกกระปุกเอาตังเอาตังอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
นี่อ่ะค่ะ อ่าไหนหยอดอยากกระปุก อืมหยอดกระปุก
ป๊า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 
ครับ
ป๊าป๊าไปค่ะ
ปาป๊า ต้องรู้จักเก็บออมนะลูกเราต้องรู้จักประหยัดนะเก็บออม หัดหยอดกระปุก
ป๊าป๊า
ป้าป๊าป๊าให้หนูป๊าป๊าให้หนูหมดเลย
ป๊าป๊าจ้า
จ๋า จุ๊บอ่ะป๊าป๊าจุ๊บ จุ๊บอ่ะไป
ป๊าป๊า
อืมหยอดตรงนี้หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้
ป๊าป๊ามานี่
มานี่ป๊าป๊ามานี่ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้อยู่แล้วลูกป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ ป๊าป๊าอยู่นี่